สวยงามเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านลงรับบิณฑบาตจากชั้นดาวดึงส์นะครับก็จะได้ รับ เออสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อทีมงานสร้างดาวมงคลเด้อ
สาธุ กราบน้ำลูกกราบ สาธุสาธุร่วมกัน
เอารอพายหนุ่มเจก่อนนะครับ
มาเดี๋ยวหนูให้น้องถ่ายให้ไม่วิดีโออ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้วนั่นแหละถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่
ไปดูข้างหน้า
เออเอาหน้าช้างดาวมงคลนั่งเรียบร้อยจะถวายซองจตุปัจจัยครับ อันนิมนต์พระอาจารย์ครับเข้าเป็น รูปรูปไปเด้อครับอ่ะยืนด้านในเลยครับพระอาจารย์ยืนด้านในเลยครับเพื่อความสวยงามเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านลงรับบิณฑบาตจากชั้นดาวดึงส์นะครับก็จะได้ รับ เออสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อทีมงานสร้างดาวมงคลเด้อสร้างบุญสร้างกุศลไปทั้งคนและช้างถือว่าเป็นคุณงามความดีที่ ถวายสองตุปัจจัย แด่พระคุณเจ้าครับเป็นบรรยากาศที่สี่และดีใจเอาพี่น้องปรบมือดังๆให้กับดาวมงคลแน่ครับขอบคุณหลายๆโอ้งามงามงามโอ้ เอาสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อสร้างดาวมงคลเด้อ เออ เกิดสร้างนายได้เป็นคนเด้อครับ เออเอาสาธุสาธุ ถวายซองจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับเออเอาเออครับ เออเอา
สวัสดีค่ะแม่น้อย
เอา เชิญครับ
สวัสดีค่ะน้องทุ่งนา
เออสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เอา
ไม่ถ้าถ่ายข้างหน้ามันจะไม่เห็น
เออนาออดเปิดยังก็เปิดได้นาออดเด้อครับตามสบายครับ เอออ่าครับ
สาธุ กราบน้ำลูกกราบ สาธุสาธุร่วมกันนะคะนู้นกราบแล้วกราบแล้วสาธุ
ได้ไหม
แค่นี้เหรอพี่ว่าน
ครับ เอารอพายหนุ่มเสกก่อนนะครับ
ตีเร็วๆ สั่งเอาไปก่อน สร้างเป็นไงบ้างหันน่ะ สั่งไงไปก่อนนะ โอ้ยหา
บอ เอฟ ซี เพิ่น
มาหานะ
ไปเร็วๆนะ ไหนไหนไหน หน้ายัง เดี๋ยวจะผ่าน ม่อน อ้าว <laughs>
พลายดาวมงคลพลายหินเสกนะครับและก็พลายหินหน่องนะครับที่ได้มาร่วมโปรยทานในวันนี้ นะครับ
มันเงินมันหลุดออกเด้อ
ครับ เอาถ้าอย่างนั้นนะครับถ้ามันยาวไป ช้างก็อยู่ตรงช้างอยู่เฉยๆก็ได้ครับให้แต่คนรอบโบสถ์จะได้ไม่ต้องออกไปด้านนอกนะครับ คนก็ไม่ต้องออกไปด้านนอกก็ได้ครับให้ช้างอยู่ที่เดียวและคนเวียนรอบโบสถ์มันจะได้ใกล้นะครับ เออเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่ามันใกล้ดี ครับหรือจะไปยังไงนะครับหรือจะไปร่วมด้วยช่วยกันก็แล้วแต่สะดวก